ร้านครับ
ล็อกมืออยู่เลยหมดเลย
อ่าต่อ
มวยเราอยู่บนตลอดตีได้เยอะตีเราอยู่บนตลอด โอ้ไม่อะไรไหนมวย ตามเสียงเลยมวย
ไม่มีเทียนมาเหรอ
โอ้เลือดเชื่อ
ไม่ มันมันดูยังไงชนะอยู่แต่ถ้าเตะซ้ายต่อยซ้ายจิ้มซ้ายเตะซ้ายจิ้มซ้ายนี่สุดยอดมันมันจะผ่าน
ฮะพี่โอ ไม่มีเทียนมาเหรอ
โอ้ยมวยโอ้
ฮะ
เทียน
ทำเนี่ยไม่แพ้แล้ว
อ้าว เขามาแค่นี้อ่ะ
เอาเราไม่ตีเขา
อนุญาตนะครับ
เฮ้ย
ก็ได้ทีเราผมก็ปั้นด้วย
เป็นไงบ้างครับเกมของจบของเราวันนี้
ร้านร้านเมื่อวานก็
ไม่น่าแพ้เลยครับ
ครับ
ครับ
เราก็เอามาแค่ถุงเขาลืมเทียนไงดีอะเนี่ย
แพ้ได้ไง งงเลย
โอ้โห ไปซื้อจะทันไหมเนี่ย
เขาไม่ได้อะไรเลย
จุดจุดจุดคู่หก
ร้านต่อถึงคู่หก โอ้ทันนี่ต้องโทรนึก
พอตัดสินอย่างนี้เราพอใจไหมครับ
เดี๋ยวบอกให้ชูก่อน
เดี๋ยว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 ผมโทรไปไปร้านเซเว่นเลย
พอเอาผลออกมาอย่างนี้เราพอใจ
ไม่
เซเว่นเลย
ไหม
ต้องไม่ทันหรอกเดี๋ยวไปซื้อเอา
ไม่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 มัน
เราจับไปต่อจับ
พี่ชูสั่งแป๊บเดียวใกล้ๆเอง เดี๋ยว โอ้โห
หมดยกไปต่อเป็นรองเลย
ไปซื้อเซเว่นเอาแป๊บเดียว
โอ้เรายกไม่ตีได้เลยมวยแพ้แต่ยก
ไม่ทันหรอก
อาวุธไหนของคู่ต่อสู้เราครับที่ทำให้เรากดดันไหม
ได้แค่สูงอย่างเดียว ไม่อย่างอื่นไม่มีอะไร
อ๋อพอทำให้ทำอย่างนี้อยากขอโทษใครไหมครับ
ขอโทษแฟนมวยแล้วก็ขอโทษพี่เลี้ยงครับวันนี้ผมทำเต็มที่แล้ว
เราทำเต็มที่แล้วเนาะ
ฮัลโหลครับ วันนี้คุณส่งเค้กให้พี่ชูใช่ไหมครับ
นะครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ เดี๋ยวให้หมอทำแผลครับ
ฮัลโหลครับ